สวัสดีครับพี่น้องครับผมเหลือเฟือนะครับ วันนี้มีข่าวดีๆมาบอกนะฮะก็คือวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้นะครับ เรามีงานดีๆครับ นั่นก็คืองานบุญชนะ Thank you Party 2020 นะครับ ภายในงานครับก็จะมีมหรสพเยอะแยะมากมายนะครับ มีกิจกรรมการละเล่นเยอะแยะมากมาย ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ ใครที่อยู่บริเวณใกล้ๆนะครับ หน้าวัดแสมขาวอำเภอบางปะกง จังหวัดสะเซิงเศร้าครับนะฮะมาร่วมกันเยอะๆนะครับ งานเริ่มตั้งแต่5โมงเย็นเป็นต้นไปครับ วันนั้นนะครับก็จะมีรถแห่ชอช้างมิวสิกคุณตุ๋ยพิทักษ์เสริมราชเจ้าของเพลงกระต่ายหมายจันทร์แล้วก็ทีมงานตลกนะครับ ครบทีมครับนำโดยผมเหลือเฟือมุกจกวันนั้นไปเต็มวงครับ ก็อย่าลืมนะครับไปเจอกันนะครับที่นั่นครับ บุญชนะรีสอร์ทนะครับ ตรงข้ามวัดแสมขาววันที่ 3 พฤศจิกายนเจอกันครับ
ฉลองจนเที่ยงวันเชงเม้งก็ฉลองกับผีวันนี้นี่
สวัสดีครับ